เมื่อเราอายุมากขึ้น เวลาในชีวิตของเราก็เหลือลดน้อยลง เราจะเรียนรู้ว่าเราควรจะใช้เวลาไปกับสิ่งไหน และใช้เวลากับใคร ถ้าวันนี้คุณกำลังไม่มีความสุข คุณจงถามตัวเองว่า คุณใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรครับ เรื่องที่คุณไม่ชอบ เรื่องที่คุณโกรธ เรื่องที่คุณกำลังโมโห หรือเกลียดใครกันแน่ ถ้าคุณเอาเวลาไปจมปลักอยู่กับเรื่องเหล่านั้น เอาเวลาไปจมปลักอยู่กับอดีต เท่ากับคุณไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน เท่ากับคุณไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริง วันนี้ครับ เรากลับมาโฟกัสกับเรื่องที่ทำให้เรามีความสุข เพราะแค่เราทำในเรื่องที่เราชอบ และเรามีความสุข มันก็หมดเวลาแล้ว เราไม่มีเวลาเหลือพอ ที่จะไปคิดเรื่องที่สร้างความทุกข์ให้กับเราครับ อยู่กับใครแล้วมันรู้สึกว่าเป็นพลังลบ เขากดดันคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้อยต่ำ คุณไม่มีคุณค่า ก็กลับมาอยู่กับตัวเอง หรือโฟกัสคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณครับ อย่าลืมนะครับ เวลาของเราเหลือลดน้อยลงแล้ว จงเลือกอยู่กับคน เลือกเรื่องราวชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขดีกว่า